สวัสดีครับ Jookkui Mini 4 Wheel รีวิวกันต่อครับรัวๆครับ CoCo เล่ม 4 มีอะไรบ้าง ครับหนังสือ CoCo เล่ม 4 อะไรเนี่ยโซนิกอ๋อโฆษณาเกม โฆษณาเกมใหม่ น่าจะทำใหม่แหละ มีอะไรน่าสนใจไหมเล่มนี้ มีไอ้3ตัวเนี่ย สามตัวรวมร่างกัน เป็นในเรื่องของ ตอนนี้ขอเปิดผ่านๆจะได้ไม่เป็นการ สปอยนะฮะ อยากทราบก็ไปซื้อหา ดูกัน ดูของแถมเล่มนี้ดีกว่า โคโค่ชิชิมารุคืออะไรครับอันนี้ ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นแบบ ให้ดึง เป็น รหัสอะไรสักอย่างไม่แน่ใจครับผม อ๋อสงสัยน่าจะเป็นแบบว่า รหัสในเกมที่ว่าเนี่ยครับ ว้าว <laughs> ของแถมก็เป็น แค่นี้ฮะ สติกเกอร์กับการ์ด จบข่าว มีแค่นี้ของแถม ต่อไปครับเป็นเล่มนี้ We Love Tamiya Mini 4 Wheel ข้างในเล่มมีอะไร ครับ ก็เหมือน เล่มก่อนๆหน้านี้ฮะ ทั่วไป เรามีซีรีส์ต่างๆให้ดูแค่นี้เองครับ นี่ ลุงอีโนโมโตะฮะ ร้านเขาจะอยู่แถว ทาง ตะวันตกของ โตเกียว แนะนำ การประยุกต์อุปกรณ์ต่างๆมาใส่นี่กับกระป๋องไดโซเอามาใส่นี่ เอามาซ้อนกันนี้ฮะ นี่ไดโซบ้านเรามีแบบนี้ ใส่ได้2คัน ก็เรื่องนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะ ใครชอบเก็บสะสมก็จัดไปก็สวยดี ครับผม มีเท่านี้ครับ Jookkui Mini 4 Wheel สวัสดีครับ